เหลือเบอร์อะไรบ้างนะครับ
เหลือโหมดสองสามสี่ครับ
สองสามสี่พี่บอมเลือก
เลข สามก็ได้ครับ
ทำไมเอาเลขสามอะลูก
เพราะเป็นเมียวเมียว
ก็แค่เมียวก็แค่เมียวเธอก็เสียวซะแล้ว
เอ้ย
นึกว่าจะ
หนึ่งหนึ่งสองสามถ้าน้องรู้ว่าเป็นหนึ่งสองน้องจะไม่เลือกน้องบอก
โหมดที่สามนะครับเป็นโหมดที่มีความยากระดับสี่ครับผมครับผม
คือยากสุดเหรอ
ใช่
สี่คือยากสุด
โหมดนั้นคือโหมดฮาโลวีนครับผม
หุย
วิ ตัวละครฮาโลวีนเหรอ
หรือว่าเป็นผีหรือเปล่า
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับฮาโลวีน
about Halloween
โมแบบเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไง
ไออันนั้นวีน
อ๋ออันนี้วีนอ๋ออันนี้วีนอันนี้วีนพี่จะช่วยพี่จะไม่แกล้งบอมแต่ว่าระวังคนนี้ไว้เขาจะใบสีแดงเขาบอกเมื่อกี้ไป
ไม่ใช่ไม่งั้นฉันก็โดนหักด้วยสิฉันยิ่งหักอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมพูดไม่มองตาเลย
<laughs> ดูคำอยู่ดูคำให้หนูอยู่
อ๋อโอเค
สามสองหนึ่งจับเวลาครับ
มา
แค่โมโหใครมาหรือเปล่าพี่ข่าวจะคิด
เอ้ย
อาอาผักที่มันแบบว่าอยู่ในเทศกาลเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับสีสีส้มส้มผักสีส้มส้ม
อ๋ออ๋อ เอ่อฟักทอง
เออแต่ว่ามันแบบไม่เหมือนใครอ่ะมันไม่เหมือนใคร
มันใช้มีดอะไร
มีแบบตอนถ้าสมมติเราจะนอนใช่ไหมถ้าเราจะนอนอ่ะนอนแล้วแบบว่าเราต้องนับอะไรครับ
เป็นลาย
นับนับอะไรด้วยเหรอ
นับ นับนับสัตว์อ่ะเอามาลองมารวมกันได้ไหมลองมารวมกันดู
นับแกะ ฟักแกะ เอ้ยไม่อะไรนะ
ฟักแกะแม่ปลาช่อนปะลูก
ฟักทองแกะ
ฟักทองแกะอะไร
ฟักทองแกะอะไรอ่ะ
แกะอะไร
แกะอะไร
จะให้หนูแกะอะไรครับ
ฟักทองแกะอะไรอ่ะฟักทองแกะอ๋อ
แกะแกะสอย
แกะแกะแกะ
แกะ
แกะแกะไหม
อ๋อ อ่ะ
ฟักทองแกะคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
วิชา
เวลาเรา
ผลไม้
เราเรารู้เรากินแล้วเข้าไปเยอะเราจะรู้สึก เนี่ย
ฟักทองแกะอ้วกแกะอาเจียนแกะขึ้นไส้
แกะ ข้ามไหม
แกะ
ข้าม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  ยากจริง
อะไรอ่ะ
ยากจริง
น้องอาจจะไม่รู้
เดี๋ยววิอันนี้ง่าย
ทิกออทีให้อะไร
candy เหรอ
แทนที่ภาษาไทย
ลูกอม ลูกอม
ลบหนึ่งครับ
โอ้โหไลตั้งสติดีๆนะ อี พี สี่พี่จะตีนะเนยเราเจออะไรที่เราหนีหนีอะไรมาเราหนีอะไรมา
มีผีเหรอ
นี่เล่นเล่นเรื่องนี้ปะเนี่ยเล่นโอเค
ย้อนไป อี พีสี่
หนี
เราหนีอะไรมาแล้วเข้าไปในสถานที่หนึ่งเข้าไปในสถานที่หนึ่ง
อันธพาล
โอ้เออว่ะ
มึงกับไปผิด
ไปผิดเหรอเอาในในในนั้นมันมีอะไรครับในในในนั้นนะ
ในวัดเหรอ
เออมันมีอะไรใน
มันมีผีไง
ภาษา
ภาษาอังกฤษ
Ghost
เติมเติม
สิ่งเดียวสิ่งเดียวสิ่งเดียวภาษาอังกฤษสิ่งเดียว
สิ่งเดียว single คืออะไรอ่ะ
ที่มันที่มันแบบ
สิ่งเดียวไออันนั้นนะฮะไอไอเมื่อกี้ถูกแล้วแต่
Only one
ประธานประธาน
ไอไอไอโอ๊ตโอ๊ตเมื่อกี้ถูกแล้วแต่ว่า
ฟังรายการผี
A N A N
B อะไรอ่ะ
A N ไม่ยอมไม่
Ghost อะไร Ghost Radio เหรอ
ยอม เออนั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดยัง
Ghost Radio ไง
ก่อนหน้านั้น A N อะไร
มันทำไมอ่ะ
A N
คำนำหน้ามันอะ
คำนำหน้าลูก
ไม่ที่ไม่ใช่ อี เอส เอ็ม อาร์
บอมเร็วพี่กดดันคอมเมนต์ยังเนี่ยมีคนคอมเมนต์ด่าพี่ยัง
เอ N คืออะไรอ่ะผม ไม่รู้
A N โอ้ยข้ามข้ามลูกไม่เป็นไร ข้าม
The Ghost Radio
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้า
อ้าวโอเคโอเค
ว้าเก่งมากเก่งมากเอาเอาไป
โอเคให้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 
อะไรเนี่ย
แม่มดต้องมี
พลังวิเศ
เ
ษ
เขาเรียกว่า
ออ
Magic
เมจิกภาษาไทย This is Thai word
เวทมนต์
เวทมนต์ถูกต้อง
ว้าย โอ้โหอ่าเราเราเรียนสูงสูงปริญญามากกว่าโทปริญญาเขาเขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งสมมติว่าถ้าเราได้ปริญญามากกว่าโทเขาเรียกว่า
เอก ด็อกเตอร์
เออนั่นแหละภาษาไทยแบบภาษาไทยด็อกเตอร์ภาษาไทย
ดอรอ อะไรอะ
ที่น้องตอบมาไม่ผิดเลยนะมึง
ด็อกเตอร์ภาษาไทย
ด็อกเตอร์ภาษาไทยที่
แพทย์
แพทย์คำง่ายๆมากกว่านั้น
ภาษาชาวบ้าน
หมอ
อ่ะหมอ
หมอ
แล้วแล้วหมวดนี้คือหมวดต้องมีอะไรหมวดนี้ต้องมี
หมอผี
เป็นช่องภาพยนตร์ที่ไม่ใช่ระทึกขวัญอีกอันหนึ่ง horror ปะหรือ thriller วะ ภาษาไทยอ่ะหมวดหมวดหนังอ่ะ
ไม่ใช่สยองขวัญเหรอ
ถูกแล้วสยองขวัญ ได้ได้เลย
ศาสนาคริสต์เป็นแบบเป็นเป็นอาวุธเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
ถูกแล้ว
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์
อ๋อ เอ่อไม้กางเขน
เอ อเก่งมากเก่งมาก
คนญี่ปุ่นชอบชอบแต่งแบบเป็นโดมิตะเป็นเป็น
คุย
คอสเพลย์
อนิเมะ
อ่าพี่พี่ตูนบอดี้สแลม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร็อกเกอร์ทำไมเขาทำไมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเพลงชื่อเพลงแต่
ยาพิษ
ยาพิษ
เฮ้ย
อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
ต้องบอกว่าเธอน่ารักไปไหมถึงแผ่นดินไหวแต่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มองไม่เห็น
ซอมบี้
ไม่มองไม่เห็นมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
เวลาเราตายมันจะออกจากร่างเรา
วิญญาณวิญญาณ
อ่าเก่งมากอ่ะอ่าโอเค อย่าลืมกดติดตามช่อง MoreMent ช่องที่มีโมเมนต์ดีๆให้คุณทุกวัน